นายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชโพสต์คลิปพร้อมเนื้อหาในหัวข้อทำไมอุ๊งอิ๊งไม่ตอบคำถามคดีตากใบโดยระบุว่ากรณีที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีปฏิเสธการแสดงความเห็นถึงข้อเสนอให้รัฐบาลออกพระราชกำหนดหรือพรก.ต่ออายุคดีสลายการชุมนุมหน้าสภ.ตากใบที่จะหมดอายุความในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้โดยระบุสั้นๆว่าขอไปก่อนนะคะ ผมเคยตั้งคำถามต่อวุฒิภาวะและวิสัยทัศน์ของนางสาวแพทองธารต่อการแก้ปัญหาเหตุการณ์ความรุนแรงในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาโดยตลอดว่าในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีจะมีแนวทางหรือนโยบายในการดับไฟใต้อย่างไรบ้างวันนี้ปรากฏชัดเมื่อผู้สื่อข่าวถามความเห็นของนางสาวแพทองธารต่อกรณีคดี แปดสิบห้า ศพตากใบที่กำลังจะหมดอายุความในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้มีผลกระทบต่อพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลหรือไม่กลับไม่ได้คำตอบใดๆจากปากของนางสาวแพทองธารเลยปิดปากเงียบเดินหนีขึ้นรถไปที่ผ่านมานางสาวแพทองธารก็ไม่เคยแสดงความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับการแก้ปัญหาพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ผู้ที่พูดเรื่องนี้อยู่บ้างก็มีเพียงนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทั้งที่นายกรัฐมนตรีเป็นผู้บริหารสูงสุดกลับไม่เคยแสดงความเห็นใดๆเลยซึ่งเป็นการยืนยันให้เห็นถึงวุฒิภาวะหรือวิสัยทัศน์ในการแก้ปัญหาพื้นที่ภาคใต้ว่ามีมากน้อยเพียงใดส่วนตัวเชื่อว่านางสาวแพทองธารไม่รู้ข้อมูลเชิงลึกด้วยซ้ำไปว่าความรุนแรงในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เกิดขึ้นได้อย่างไรทำไมความรุนแรงเกิดขึ้นจนถึงทุกวันนี้และจะมีแนวทางแก้ปัญหาอย่างไรหากใครไม่เชื่อลองให้นางสาวแพทองธารออกมาพูดเรื่องสถานการณ์ภาคใต้ด้วยตัวเองโดยไม่มีพี่เลี้ยงที่เป็นรัฐมนตรียืนหน้าสลอนเป็นวอลเปเปอร์อยู่ข้างหลังเหมือนกับทุกครั้งที่แถลงข่าวจะได้เป็นการวัดกึนหรือมันสมองของคนเป็นนายกรัฐมนตรีว่าจะนำพาชาติไปสู่ความสำเร็จได้อย่างไร ผมเฝ้าดูบทบาทของนางสาวแพทองธารมาตั้งแต่วันเข้ารับตำแหน่งจนถึงปัจจุบันยังไม่เห็นความรู้ความสามารถวุฒิภาวะที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้เลยถ้าจะเป็นได้ก็แค่ระดับผู้ช่วยรัฐมนตรีเท่านั้น